พาหงสหัสสมพิเนมิตาสา ทันตังครีเมขรังอุกิตโค
รสเสน
มาลังทานาทิธรรมวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมะ อลานิมาลาติเลกมพิโยนชิตาสัพภาราติงโครัมปนารวกมันธรรมทัตยะขังคันเตสุทันตวิจินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชย
มังคลานินาราคิเรงขจวรังอติมันทพุตังทาวังคิจากมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิทินาชิตวามุนิน
โท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เกณฑการกัมมติหันทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะบะทังโกริมารวันตังยินเทพิสังคตมโนชิตวามุนิ ตัวตันเตชะสาภวตุเต
ชย
มังคลานิการตวานาการธรรมทารังอิวคาพินิยาจินจายตุทวัจนังชนกายมัจเชสันเต
นะโส
มวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชย
มังคลานิสันจังวิหายมติสันจักวาทะเกตุวาทาพิโลปิธมานัง
อติ
อันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิตติงปุตเตนะเทระพุชเก
นะธรร
มาปยันโตอินโทปเทสวิตินาชิตวามุนินโทตัน
เต
ชะสาภวตุเตชยมังคลานิโทคาหเตเทพุทธเค
นะสุ
อันทังรามังวิสุทธิจุติเมนทิภกาพิธานังญาณาคเทนาวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอันดคาทายโยวะจันโนเทนะทินเนสารเตมัทเตหิตวานันเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิกามยกนาโรสปัน
โย
มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัมภปานินังบุเรตวาปารมิสัมภาปะโตสัมโพ
ธิมุตตมัง
เอเตนะสัจจวันเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเล
สัก
กยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยา
สุชย
มังคัลเลอปาราชิตปัลลังเคสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเก
สะ
พระพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวา
จาก
กัมมังปะทาขินังปะทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทาขินา
ปะทา
ขินานิกันตวานาลพันตันเท ปะทาขิเน ครับช่วงลำดับต่อไปพวกเราก็จะได้ เจริญสมาธิภาวนานะครับจนกว่าจะสมควรแก่เวลา